ก็ได้ใช่ไหมเอ้ามันไม่เหมือนกันนี่
มันมีสอง เอาคุณแม่ขึ้นมาเลยคุณแม่ขึ้นมา
ขึ้นมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาตกลงกันอีกที อุ้ยมีสองลายน่ารักมากเลยอ่ะ
ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของเราคนแรกนะคะขอบคุณนะคะ
อ้าวลูกเลย
ขอบคุณค่ะคุณสวย
ขอบคุณนะคะขอบคุณอย่างยิ่ง น่ารักเอ๊ะพี่ตกลงไปทำเองหรือเปล่า
นี่มีทั้ง
อ่ะ
ทั้งตะโกนทั้งอะไรเยอะแยะวันนี้ต้นเสียงนำ
อ่ากรีดการ์ดชอบนะคึกคืนอย่างนี้น่ารักมากอ้าวอีกสองคนครับพี่คะเกิดอะไรขึ้น อ่าอีกสองคนสองคนนี้
โอเคนะคะ
จะเป็นบุคคลที่ได้
โอ้
double ultra package อุลตร้าแมนไป
แสดงว่าเบอร์เนี้ยต้องเป็นคนที่แบบว่ารวดเร็วทันใจมาก
รวดเร็วทันใจ
เพราะว่าว่าคุณคือวี
เอาให้งาม
ไอพี หนึ่งค่ะ
เอา
โอ้โห โอ้ย
มีตกจังหวะตลอดแต่ไม่เคยตรงกันสักครั้ง
ขอบคุณนะคะ
อ้าวมา
เป็นสปอนเซอร์มาตลอดเลยค่ะ
ค่ะ เอาหลุดไปจากวงแขนคนสุดท้ายค่ะนิวตี้คนสุดท้ายนี้จะต้องมีคุณค่าสุด
สุดท้ายแล้วนะคะ นะคะ โอเค
มีคุณค่าไม่แพ้ใคร
ยอม
และเป็นหนึ่งคนที่
มันติดกัน
ถูกเลือกแล้วว่าจะต้องได้รับรางวัล Super Ultra Premium
โอ้ย เอาวอร์ดด้วย
อ่ะ
จับมาแล้วค่ะ
บุคคลท่านนี้คือ
โอ้ยอะไรกันนะกันหนานะ ดูเหนื่อยไหมดูเหนื่อย นะ สำหรับ วี ไอ พี ที่ได้นะคะได้แก่ วี ไอ พี สิบเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลับเลยดีกว่าหลับแล้วล่ะ
ฮะ ดีใจมากสละสิทธิ์ไปแล้วกลับไปแล้วเหรอคะ
ซื้อเผื่อขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะสลับไปสลับไปอีกใบใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่ จับใหม่จับ
ไปแล้ว และแล้ว ก็ถึงผู้โชคดี พี่คะพี่ฟังอันนี้ทิ้งได้ป่ะ
มา
พี่พี่
อุ้ยนี่อายุเขาหรือเปล่า วี ไอ พี ท่านนี้คือ เออมันก็มันดีนะ
แม่จะมันไปไหนรู้ไม่ได้เลยเอาไหม วี พี สุดท้ายคนนี้คือ สามสิบเจ็ดค่ะ ทำไมมีแต่คนอยากได้รางวัลและโบกมือให้เราตลอด หมายความว่าไงคะ แล้วพี่จ็อกกิ้งตลอดเวลาเลยพี่เป็นอะไรหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ขออีกคนแล้วกันขออีกคนแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
มาได้เปล่าอ้าวมาแล้ว
แล้วนุ่นคุณนุ่นดิ้นทำไมนะ
ที่ทำไมโบกมือทำไม unseen กันหรือเปล่า
ตอนดิ้นทำไมคะ อ๋อ
นะ
คนนี้เอง
อ่ามา ยินดีด้วยค่ะทุกคน
ติดนะคะ ติดให้ลูกดูเผื่อลูกจะหน้าเหมือนหนู แต่ไม่ต้องเอาฟันมาปากไม่ต้อง
อ่า
ปากจมูกอย่างเดียว
และรางวัลสุดท้ายค่ะเป็นช่อดอกไม้จาก
ของไม่จริง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะ ลาจากกันไปนะคะวันนี้เนี่ยจะต้องขอขอบคุณบ้านนิวตี้นะคะฮะอะไรคะ อะไรนะ อย่าเพิ่งขับเลยค่ะ หยุดอีกสองชั่วโมงเลย ห้าพันหักไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณสี่พันเจ็ด สี่พันสองอ่ะอยู่ต่อก็ได้ เดี๋ยวก่อนที่จะก่อนที่จะ อะไรสักอย่างเนี่ยต่อไปนี้เนี่ย
อะไรนะ
ยินต้องบอกก่อนว่านิวตี้เนี่ยเป็นเด็กที่ เนี่ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ เหมือนจะมีอะไรใช่ไหม จีนต้องบอกเลยว่าจีนเนี่ยปกติเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าชอบใครง่ายๆนะ และนิวตี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วเป็นแค่การตามดูพี่สาวพี่สาวชอบใครแล้วตามดูแล้วปรากฏดูไปดูมาเออไอ้นี่มันมีของ เราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าการที่ทุกคนมารวมกันอยู่ตรงนี้อบอุ่นอบอุ่นอย่างนี้เนี่ยทุกคนคิดไม่ผิดแล้วแล้วก็ขอให้ภูมิใจในตัวเด็กคนนี้และเชื่อมั่นในเด็กคนนี้ต่อไปนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ จะบอกว่า พี่จีนเป็นรุ่นพี่ใน เอฟ
อ่ะ
ที่นิว ยินดีอยากร่วมงานแล้วก็
พี่น้ำตาจะไหล
ดูเนี่ยนะ ชอบพี่มากค่ะ
อ่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
จริงๆค่ะแล้วก็ดีใจมากที่หนูได้ รู้จักกับพี่แล้วก็ได้ทำงานกับพี่หลายๆอย่างอีกหลายๆอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
อ่า อย่าบิวสิ ปะโท น้องต้องร้องต่ออีกหลายเพลง
ก็นั่นแหละ ก็จะบอกว่านี่แหละค่ะคือเป็นรุ่นพี่ที่ชื่นชมมากๆอยู่แล้วขอบคุณมาก
อ่า อ่า ขอบคุณมากเหมือนกันค่ะเพลงสุดเพลงสุดท้ายที่เพลงอะไรอ่ะ
นั่นสิ
เอ๊ะทุกเพลงนี้เป็นเพลงที่เราไม่รู้จักทั้งนั้นเลยอ่ะ นั่นเราขอมาแจมตอนไม่เล่ได้ไหม
ได้มาสิ
เรามาถ่วงงานถ่วงงานอะไรอย่างนี้นะ เอองั้นก่อนที่จริงจะมาแจมก่อนที่จะลาลาจากกันไปในช่วงเมดเล่ให้นิวตี้เขาร้องอีกสักเพลงดีไหมคะเป็นเพลงเบาๆเพราะๆซึ้งๆลองฟังดู
ร้อง